อ้าว อ๋อเหรอถึงแล้วเหรอหนองคายถึงแล้ว เอออยากเห็นเหมือนกับว่าจะซื้ออะไรอ่ะมีอะไรบ้างอ่ะ โอ้โหไม่เข้าใจเอางี้ FaceTime เลยได้ไหมฮะ อ้าว ไม่มี 3G วิฟิก็ไม่มี Wi-Fi วิฟิอ่ะ งั้นก็เลือกมาแล้วกันอะไรที่มันดูดีๆหน่อยอ่ะ เลือกมา อ๋ออ่ะค่ะค่ะ
อ๋อคุยกับเพื่อนนะฮะ
ค่ะ
คนนี้พี่ไฮเทคมากเลยนะครับไม่น่าเชื่อพี่อีเมลยังไม่มีเลย แต่พี่เล่น FaceTime แล้ว
อยู่ห่างกับลูกก็ต้องเห็นกัน
อ๋อ
นี่สินค้าจะสั่งอะไรเห็นเลยอ้าวต้องทันสมัยแต่นี่ขัดใจตรงไหนรู้ไหมเนี่ยพอเราโทรไปปั๊บเนี่ยเพื่อนอยู่ตรงนู้นจะฝากซื้อของเนี่ย
FaceTime ทำไมฮะ
เน็ตยังไม่มีอะไรไม่มีไม่ครอบคลุมเลยต่างจังหวัดอย่างนี้ยังไงอะ FaceTime ก็ไม่ได้ของก็ไม่เห็นก็ต้องเสี่ยงเขาซื้อมาแล้ว
ก็อาจจะแบบหงุดหงิดชั่วคราวนะพี่นะแต่ว่าอนาคตผมว่าเรียกว่าทุกจังหวัดในประเทศไทยครับก็จะมีสัญญาณไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตหรือว่า 3G นี่ครอบคลุมหมดเลยอย่างแน่นอน อันนี้มั่นใจมากเลย
มั่นใจได้ไง รู้ได้ไง
ติดตามข่าวสารผมเป็นคนไฮเทคครับพี่เป็นคนไอที ผมทราบว่าตอนนี้ทางกสทชเนี่ยนะครับเขามีโครงการนำร่องที่จะพัฒนาบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึงเพื่อสังคมโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลนะครับโครงการนี้จะเป็นยังไงอยากทราบไหมครับ
อ้าว
ต้องไปพูดคุยกับผู้ริเริ่มโครงการกันเลยครับขอต้อนรับพลเอกสุกิจ
สนใจละ
ขมสุนทรกรรมการกิจการการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้รับเกียรติจากหัวเรือใหญ่ของกสทช.นะฮะซึ่งงานตอนนี้ต้องดูแลกำกับ งานด้านกิจการวิทยุคมนาคมและก็การบริการโทรคมนาคมพื้นฐานทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าขออนุญาตถามถึงในแง่ของความครอบคลุม
ครับ
ทั่วไทยตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับ
ถ้าโทรศัพท์เนี่ย ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ละทั่วประเทศ
ค่ะ
แต่อินเทอร์เน็ตเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับซึ่งถือว่าต่ำมากในโดยเฉพาะยิ่งในกลุ่มประเทศอาเซียนของเราก็ ค่อนข้างต่ำอยู่ระดับประมาณที่ 4
และในอนาคตนะคะโทรคมนาคมในประเทศไทยเราจะพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงไปยังไงคะ
เรากำลังอยู่ในช่วงของความเปลี่ยนแปลงเลยนะครับเพราะว่า เมื่อปลายปีที่แล้วเรามีประมูลคลื่นความถี่ 2.1 กิกะเฮิรตซ์ ซึ่ง เหมาะสำหรับการทำ 3G
ครับ
นะครับคือ 1G คือพูด 2G คือมีข้อความ
ค่ะ
3G คือเหมือนกับอินเทอร์เน็ตนั่นแหละแต่ว่าอยู่บนมือถือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปลายปีนี้เนี่ย มันจะมีความถี่หนึ่งที่กำลังจะหมดอายุสัมปทาน คือความถี่
ค่ะ
1,800 เมกะเฮิรตซ์นะครับซึ่ง อันนี้ในทาง เทคนิคก็ถือว่าเหมาะกับการทำ 4G
อืม
เราก็คาดว่า
อืม
ทางกสทช.เองโดยเฉพาะยิ่งกทค.ก็กทค.คือคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมนะครับ
ครับ
ก็คาดว่าสามารถจะเปิดประมูลได้ภายใน ต้นปีหน้าเราก็น่าจะมี 4G
อืม
ใช้ครับ
อืมก็แป๊บเดียวนะคะปีหนึ่ง
โอ้
ครับ
รอกันอีกนิดนึงแต่ทราบว่าตอนนี้มีโครงการนำร่องนะคะท่านที่ให้บริการโทรคมนาคมพื้นฐานเพื่อสังคมนี่เขาเป็นโครงการอะไรคะที่นำร่อง
รอ โครงการนี้เขาเรียก USO นะครับย่อมาจาก Universal Service Obligation เป็น อุดมการณ์สากลนะครับในการที่จะทำให้ประชาชนที่ด้อยโอกาสเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงบริการโทรคมนาคมพื้นฐานได้ ในบางประเทศบริการโทรคมนาคมพื้นฐานหมายถึงแค่โทรศัพท์
ค่ะ
แต่ของเราเนี่ยเราพ่วงรวมอินเทอร์เน็ตเข้าไปด้วย
อืมครับ
นะครับ คนด้อยโอกาสเนี่ยประกอบด้วยคนที่หนึ่งก็คือโครงข่ายไม่ถึง
ค่ะ
ไม่มีโครงข่ายเนี่ย
ค่ะ
อะไรก็ไม่ได้สองคือ
ครับ
เงินไม่มี
อืม
นะครับ ไม่มีเงินจะไปซื้อพวก device พวกอุปกรณ์ที่จะเข้าถึงได้
ครับ
แล้วก็สามคือ โครงข่ายถึงเงินมี แต่ไม่สนใจจะใช้เพราะไม่รู้ว่ามีประโยชน์อะไร ก็เรียกคนพวกนี้เรียกเหมือนกับคนด้อยโอกาส
อืม
อืม
งานของ USO เนี่ยก็จะ ดูแลคนพวกนี้นะครับให้ ถ้าโครงข่ายไม่ถึงก็ต้องทำโครงข่ายไปให้ถึง
ค่ะ
ถ้าไม่มี เงินจะไปซื้ออุปกรณ์แพงๆเราก็ต้องทำของรวมของกลางให้
อืม
อย่างเช่นก็เรียกว่าศูนย์ที่เราทำไปแล้วคือเรียกว่าศูนย์
อืม
USONET นะครับ
อืมค่ะ
อืม
ไม่รู้ไม่เข้าใจก็ไปมีโครงการฝึกโครงการอบรม
อ๋อมีอบรมให้ด้วย
อบรมครับอบรม
อ๋อ
โครงการ USO นี้เริ่มต้นมานานแล้วยังครับ
เริ่มจริงๆก็คงประมาณสักปี 48 49 นะครับ
ครับผม
ตอนนี้เราถึงระยะที่ 3 ระยะที่ 1 เป็นโทรศัพท์สาธารณะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ ระยะที่ 2 เป็นศูนย์ อินเทอร์เน็ตที่เรียกว่าศูนย์
ครับ
USONET
ค่ะ
ก็ไปจัดตั้งตามที่ตำบลต่างๆตามโรงเรียน
ครับ
ให้สามารถที่ จะเข้าถึงบริการอินเทอร์เน็ตได้
ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นระยะที่ 3 ระยะที่
ครับ
3 นี่ เป็นโครงการระยะยาว 5 ปีแต่กำหนดเป้าหมายชัดเจนว่า
ครับ
จาก เสียงบริการเสียงที่มีประมาณสัก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย ภายใน 5 ปีต้องถึง 95%
อืม
นี่กี่ปีแล้วคะท่าน
นี่เพิ่งเริ่มไปได้ครึ่งปี
ครึ่งปีรอกัน
ครับประกาศเมื่อพฤษภาปีที่แล้วครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ Data คืออินเทอร์เน็ตเนี่ย 5 ปีเนี่ยจาก 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะต้องถึง 80% ของ
อืม
อืม
ประชากรทั่วประเทศก็ค่อนข้างท้าทาย
ภายใน5 ปีอืม
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วมีปัญหามีอุปสรรคไหมคะโครงการนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเรื่องของการจัดทำ TOR นะครับ คือวิธีทำงานของเราเนี่ยเราจะทำงานแบบ เราจะเป็นตัวกลางครับ
ครับ
กสทช.นี่จะเป็นตัวกลาง เงินที่จะมาใช้เนี่ย เราจะเก็บจาก ผู้ประกอบกิจการคือ operator
ครับ
เรียกค่าธรรมเนียมเข้ามาเพราะว่า ประเด็นที่โครงข่ายไม่ถึงนะเกิดจากว่าเมื่อเป็นธุรกิจ แล้ว เขาลงทุนไปแล้วเขาไม่คุ้มค่าเขาก็หยุดการลงทุน
อือฮึ
เพราะในพื้นที่ห่างไกลก็จะไม่มีได้เพราะว่าหนึ่งคือลงทุนไปแล้วไม่มีใครใช้เขาไม่ลงทุนเขาหยุดการลงทุน
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นหน้าที่เราหน้าที่เราเราก็ทำด้วยว่าเราเรียกเก็บค่าธรรมเนียม
อืม
เราเรียกว่าค่าธรรมเนียม USO นะครับ
อือฮึครับ
ค่ะ
เข้ามาที่เราแล้วเราก็บริหารจัดการ จัดให้มีการประกวดราคา
ครับ
เอาผู้ประกอบการนั่นแหละไปทำ
อืม
เอาเงินพวกนี้แหละไปทำไปประกวดราคาแล้วก็ไปบิดให้เขาไปวางโครงข่ายเป็น fiber optic
ครับ
เข้าไปถึงในตำบลในพื้นที่เป้าหมายที่เรากำหนดไว้ เรากำหนดไว้คือ 1คือโรงเรียน2คือสถานีอนามัย
อือฮึ
เดี๋ยวนี้เขาเรียกโรงพยาบาลชุมชนนะครับ
ค่ะ
3คือ ตำบลอบตเนี่ยแหละครับจะจัดทำเป็นศูนย์ USONET ให้ด้วยครับ
อืมอืมอืม
ก็จะ5ปีก็จะ cover ทั่วประเทศครับ
ครับ
ความเจริญทั่วถึงเท่ากัน
ครับ
นี่พี่ตุ๊กทราบไหมครับว่าก่อนที่พลเอกสุกิจจะมาเป็นหัวเรือใหญ่ของกสทชเนี่ยรับหน้าที่เรียกว่าดูแลโครงการใหญ่ๆระดับประเทศมาแล้วมากมายไม่ใช่แค่งานนี้อย่างเดียวนะฮะพอจะสั้นๆได้ไหมครับว่ามีอะไรบ้างไม่ขอไม่ทั้งชีวิตแล้วกันนะครับยาวครับ <laughs>
โครงการทำทางเข้า สนามบิน หนองงูเห่าสุวรรณภูมินะครับ
อืมอืม
โครงการศูนย์เบญจกิติ ข้างๆศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจที่เป็นบึงของ
ครับ
โรงงานยาสูบนะครับ
ยาสูบค่ะ
สวยครับ
นั่นใช้เวลาปีเดียว
อืม
นะครับ
แต่จากผลงานที่ฟังมาส่วนมากเป็นงานที่ไปเน้นไปทางด้านวิศวกรรมก่อสร้างทีนี้ท่านเข้ามาดูแลในส่วนของกสทช.ได้ยังไงคะ
เมื่อตอนที่เขาสมัครเปิดรับสมัครกสทช.ก็มีเพื่อนรุ่นพี่ที่เคารพนับถือมากคนหนึ่งท่านมาชวนผมว่า
ค่ะ
อยากให้ผมมาทำตรงนี้ผมก็เรียนว่าผมอย่างที่คุณตุ๊กพูดผมเป็น วิศวกรโยธาผมไม่ใช่โทรคมนาคมไม่มีความรู้เขาบอก เขาไม่ต้องการเรื่องความรู้เรื่องโทรคมนาคมเพราะเขามีเยอะแล้ว
อืม
มันมีด้านพัฒนาสังคมครับการศึกษา
อืมอืม
วัฒนธรรมและการพัฒนาสังคมมันเป็น
อืม
มีต้องการผู้เชี่ยวชาญด้านนี้
ครับ
ท่านก็บอกว่าผมเนี่ยตรง กับตรงนี้เพราะผมเป็นผู้บัญชาการกรมพัฒนาที่หนึ่ง มาก่อน ผมก็ดูว่าก็ ถ้ามันมีฟังก์ชันนี้ผมคิดว่าผมก็ สามารถจะเสนอตัวเข้ามาให้ทางวุฒิสภาท่านได้คัดสรรได้
อืม
ก็เลยสมัครเข้ามาครับ
อืม
อืมต้องถามท่านว่าในฐานะที่ท่านเป็นข้าราชการระดับสูงแล้วก็ต้อง เรียกว่าทำงานระดับประเทศมาเยอะแยะนะคะแรงบันดาลใจหรือเคล็ดลับในการทำงานของท่านนั่นคืออะไรคะ
ผมคนโบราณ ผมใช้อิทธิบาทสี่ครับ ฉันทาวิริยะจิตตวิมังสา คือ จะทำอะไรต้องรัก เอาใจใส่ ขยันหมั่นเพียรแล้วก็ พิจารณาเหตุผลเพื่อจะพัฒนาให้ดีขึ้นตลอดไป ต่อไปเรื่อยๆครับแล้วก็ ทำแล้วต้องภูมิใจต้องกลับไปดูได้และตอบได้ว่าผมเป็นคนทำ นั้นต้องทำผลงานต้องดี
ต้องออกมาดี
ครับ
วันนี้นะฮะนอกจากจะได้รับทราบโครงการดีๆเพื่อสังคมระดับประเทศแล้วนะครับยังได้รับเคล็ดลับดีๆในการทำงานของท่านอีกด้วยนะครับต้องขอบคุณมากนะครับพลเอกสุกิจ ขมะสุนทรที่มาร่วมเวทีในวันนี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ แต่ว่าความ VIP ของเราไม่หมดแค่นี้นะคะเพราะช่วงหน้ายังมีของอร่อยรอพร้อมเสิร์ฟอยู่สักครู่เดียวค่ะ